บอกว่าให้หลบไปไง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เอ้โอ้เกะกะจริงๆเลย
ก้อย เฮ้ยก้อยเฮ้ย
นี่เดี๋ยวนายกลับไปก่อนเลยนะเดี๋ยวฉันจะเข้าไปของานเขาทำเนี่ยนะแล้วพอเขาให้งานฉันทำฉันจะโทรไปบอกนายอีกทีว่าจะให้มารับฉันกี่โมง
เอาแล้วถ้าไม่ได้งานอ่ะ
นี่ต้องได้สิปากของที่พูดอะ
ก้อย
หืม
เข้าไปก็พูดกับเขาดีๆรู้ป่ะเขาจะได้ให้งานทำอีก
นี่
แล้วก็อย่าใจร้อนอย่าซุ่มซ่ามอีกรู้ป่ะ
บ่นเป็นพี่นางไปได้ฉันรู้แล้วนะ
เดี๋ยวก้อย
อะไรกัน
นี่ตกลงจะไม่ถอดแว่นจริงๆเหรอเดี๋ยวเขาก็หาว่าทำตัวเด่นอีกหรอกมามามาเดี๋ยวถอดให้
โอ๊ย
อ๋อขอโทษขอโทษ
นี่ติดผม เออ
อ่าเก็บไป เก็บไปดีๆไป
ไปแล้วนะ
ก้อย
แล้วแล้วจะไปทางไหนเนี่ยหลบไปดิ ไปดิ เอา เอาอุ้ยบอกว่าให้หลบไปไง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เอ้โอ้เกะกะจริงๆเลย
ก้อย เฮ้ยก้อยเฮ้ย
โอ๊ยเจ็บว่ะ โอ๊ย
เฮ้ยอะไรอะ
มันโอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยสร้อยมันเกี่ยวอ่ะ เฮ้ย โถ่ จะดึงทำไมลูก
อะไรอะ
มันเกี่ยวอ่ะโถ่ จะดึงดิ
โอ๊ย
จะดึงทำไมลูก โถ่โอ๊ย